แวะมาชม หนองเลิงพี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ จังหวัดบึงกาฬเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาสักหน่อยครับนี่ เงียบเหงามาก เพราะว่า ถึงฤดูทำนาเนาะ ก็จะมองเห็น ว่า ล่ำไรเนาะแค่นี้ ก็อยู่ไกลจริงๆ เทียนน้องสวยมากครับสุดลูกหูลูกตาครับ เป็นอีกแหล่งหนึ่งเนาะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬ สวยไหมก็สวยอยู่นะ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็แวะมาชมหนองเลิงนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่ง ที่เรายังไม่เคยมา อยู่ใกล้ๆนี่เองครับผม อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่อำเภอพรเจริญ นะครับพี่น้อง